สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีกลองร้องทุกข์นะครับ เป็นรายการสดทุกวันศุกร์ที่เราจะปลุกให้ผู้บริโภคลุกขึ้นมาปกป้องคุ้มครองสิทธิ์ของตัวเอง แล้วก็เป็นการระดมหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาหาทางออก และก็แก้ปัญหาร่วมกันครับ
ค่ะ
โดยผมวันชัยสอนศิริครับ
ดิฉันณัชชารีพัฒนาวงศ์โภคินรับหน้าที่ดำเนินรายการ วันนี้เสียงนี้ฉันทำให้อาจารย์ตกใจเล็กน้อยก่อนเข้ารายการ
อืม
จะแข่งกันกับเสียงกลอง
<laughs> อ๋อ
ที่ตีเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ร้องทุกข์นะคะ
ครับ
ไม่อยากจะให้นิ่งเฉย อย่ามองว่าปัญหาเล็กๆ เป็นปัญหาที่มองข้ามเลยผ่าน เพราะว่านี่แหละมันจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ๆขึ้นในสังคม ต้องรู้จักรักษาแล้วก็ปกป้องสิทธิ์ของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะตีกลองร้องทุกข์เข้ามายังรายการของเรา สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ที่หมายเลข 027257910 รวมถึงสามารถติดต่อเข้ามาทางอีเมลและทาง Facebook ได้ค่ะ ถ้าเกิดสะดวกอีเมลแล้วก็ส่งเข้ามาได้ที่ตีกลอง2012@hotmail.com ส่วนที่ Facebook สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ตีกลองร้องทุกข์ค่ะ
น้องณัชชารี
ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ย เราได้เตือนผู้บริโภคเนี่ยให้ระมัดระวังแล้วก็รู้ถึงวิธีการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปแล้ว
อาจารย์บอกว่าต้องมีสติเลยหนูจำได้ ค่ะ
วันนี้เนี่ย จะพาท่านผู้ชมและน้องณัชชารีเนี่ย
ค่ะ
มาทราบถึงวิธีการปราบปรามจับกุมดำเนินคดีแล้วก็ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าเราจะหาทางขจัดไอ้แก๊งวายร้ายเนี่ย
ไม่ให้อยู่อย่างเป็นสุข
<laughs> และให้มันหมดไปจากประเทศไทยให้ได้
ค่ะ
ผมว่าไปชมรายงานจากเรื่องนี้ครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการต่างๆหลอกให้เหยื่อโอนเงินมาให้ ล่าสุดหลอกเป็นเจ้าหน้าที่ปปง.หรือปราบปรามการฟอกเงินโทรศัพท์ให้เหยื่อโอนเงิน 29 ล้านบาท แม้ภายหลังที่เจ้าหน้าที่ปปง.ตัวจริงปรากฏก็ได้มีการประสานงานติดตามอายัดเงินดังกล่าวประมาณ 75 บัญชีแล้วแต่เนื่องจากความล่าช้าทำให้เหลือเงินอยู่ในบัญชีจริงๆเพียงแค่ 1 ล้านบาทเศษ คนร้ายได้ใช้คอมพิวเตอร์ก่ออาชญากรรมไฮเทคซึ่งยากที่จะติดตามจับกุม ย้อนหลังไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนในช่วงที่โลกออนไลน์กำลังตื่นตัวทันสมัยมากขึ้น กลับปรากฏว่ามีแก๊งคนร้ายในโลกออนไลน์ออกมาอาละวาดโดยอาศัยเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นเครื่องมือหลอกผู้คน ขณะที่มูลค่าความเสียหายของเหยื่อมีมากขึ้น ประชาชนก็ยังขาดความรู้ความเท่าทันถึงภัยอันตราย เพราะมิจฉาชีพเหล่านี้มักจะใช้จิตวิทยาพูดจูงใจให้ประชาชนคล้อยตาม ขณะเดียวกันก็จับจุดอ่อนของมนุษย์ปุถุชนทั่วไปนั่นคือความโลภและความกลัว แม้ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสำนักงานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกทช.ในยุคนั้นกับธนาคารแห่งประเทศไทยจะจับมือรวมกันเปิดสายด่วนฮอตไลน์ทั้ง 1200 1155 หรือเบอร์ 1135 แต่นั่นเป็นเพียงปฏิบัติการเชิงรับมากกว่าเชิงรุกหากสอบถามประชาชนทั่วไปว่าทราบเบอร์ฮอตไลน์เหล่านี้หรือไม่ว่ามีหน้าที่อะไรยังเปิดให้บริการอยู่หรือเปล่าจะได้คำตอบทันทีว่าไม่ทราบ สะท้อนให้เห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคเอกชนยังขาดการบูรณาการการให้ข้อมูลข่าวสารเตือนภัยแก่พี่น้องประชาชนให้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของอาชญากรไฮเทค หรือแม้กระทั่งการติดตามจับกุมตัวคนร้ายของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงทำได้ยากเนื่องจากคนร้ายเหล่านี้มักจะใช้เทคนิคทางการสื่อสารหรือแม้กระทั่งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือแม้กระทั่งตำรวจประสานงานขอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ ICT ก็ยังจนปัญญาที่จะตามเจอ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่รัฐบาลควรกำหนดพันธกิจหาเจ้าภาพดูแลปัญหานี้อย่างจริงจังถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลควรใส่ใจมอบหมายให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเป็นเจ้าภาพจัดการขจัดเหลือบของสังคมกลุ่มนี้
ค่ะตามที่รายงานพิเศษได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะว่าคือปัญหาเนี่ยเป็นการบูรณาการของหลากหลายหน่วยงานที่จะร่วมกันในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต้องมีความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นจากทางธนาคารจากทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่ากระทรวง ICT แต่ว่าที่ผ่านมายังหาเจ้าภาพไม่เจอแล้วการปราบปรามดำเนินการกันไปถึงไหนแล้วทำยังไงบ้างในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับท่านพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้การคะ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณนัทอีครับสวัสดีคุณสมบัติชัยครับ
ท่านครับคนร้ายเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง แล้วทำไงมันถึงยากที่จะติดตามกับเขาได้
คือระบบที่คนร้ายก่ออาชญากรรมประเภทนี้นะครับสิ่งที่สำคัญคือคนร้ายใช้ คอมพิวเตอร์นะครับคือระบบเทคโนโลยีคือ information ที่ได้เก็บมาจาก ระบบที่ถูกเก็บไว้แล้วก็ใช้ระบบ VoIP นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือสาระสำคัญในการ เขาเรียกว่าหลอกลวงกลุ่มผู้เป็นเหยื่อนะครับส่วนนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีของเครื่อง
ค่ะ
เขาเรียกระบบเงินฝากนะครับที่เราเรียกว่า ATM นะครับที่จะดูดเอาเงินของเราพวกเราออกจากระบบไปนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยซึ่งมีอยู่ใช้และสะดวกง่ายนะฮะเพียงแต่ปลายนิ้วนะครับระบบที่มันปรากฏอยู่ที่เราเห็นเป็นประจำเนี่ยคือการใช้ระบบสุ่มมันคนร้ายจะอยู่ในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะหลอกประเทศไทยนะครับถ้าอยู่ประเทศไทยก็จะหลอกไปต่างประเทศนะถ้าอยู่นอกประเทศส่วนใหญ่จะเป็นผืนแผ่นดินใหญ่นะครับในประเทศจีนก็จะจ้างคนไทยกลุ่มหนึ่งออกไปดำเนินการในเรื่องของการตั้งเป็น
อ่า ค่ะ
call center
ครับ
แล้วใช้ระบบคอมพิวเตอร์เรียก VoIP คือระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะหมุนโทรศัพท์เอง
อ่า
หมุนแบบหมุนศาสตร์เลยมัน
หมุน
อ๋อ
จะมี
ศาสตร์
หมุนศาสตร์ทุกเบอร์ของผมเองเนี่ยโดน
ค่ะ
11 12 ครั้งแล้วมันหมุนศาสตร์รืดรืดรืดออกไป
ค่ะ
ติดล็อกคนไหนนะฮะมันก็จะ call ด้วยโดยระบบของ call center เนี่ยก็จะมีโต๊ะมันมี dialog แบบนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ก็จะถามดิวก่อนว่าคุณติด
มีสคริปต์มีบท
มีสคริปต์มีบททุกอย่างแล้วก็โยนกัน3ใหม่ๆสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการโยนเพื่อเสียภาษีคุณจะได้คืนภาษีนะคุณต้องไปตู้
อ่า อ่า
ATM
อ่า
หรือถูกรางวัล
อืมฮึ
ค่ะ
ไล่ไปเรื่อยจนขณะนี้มันเป็นเรื่องของการคุณติดหนี้
อ่า
คุณต้องถูกปปง.ตรวจสอบ
อืม
ค่ะ
คุณเงินคุณไปค้ายาเสพติดคุณจะต้องเอาเงินเนี่ยไปสต็อกไว้ในบัญชีพิเศษนะครับไม่งั้นคุณจะถูกตรวจสอบ
คือฟังแล้วก็ตกใจแล้วก็กลัวอ๋อใช่ค่ะ
ตกใจครับตกใจ คือหลายๆคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยก็จะตกใจว่าไม่ได้เกี่ยวพันก็ต้องการเขาเรียกแสดงตัวว่าเอ๊ะตัวเองไม่ได้ทำอะไรบริสุทธิ์ก็จะไปตามที่วงจรที่เขาบังคับแต่ข้อสำคัญคือ
ค่ะ บริสุทธิ์
เอ๊ะผู้การก่อนจะไปอื่นๆไอ้ข้อมูลที่บอกด้วยวิธีเนี่ยเขามีวิธีคิดยังไงที่ทำให้เหยื่อมันสะดุดได้มันประมวลจากความคิดมาก่อนหรือไงเรื่องภาษีเรื่องปปงเรื่องการตรวจสอบ
คือมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่3อย่างคือความโลภความโลภความหลงความรักนะครับความโลภคือความโลภก็คือได้จากต้องการได้เงินเขา
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ครับก็คือเอาได้เงินคืนภาษีเอา
เออเออ เออ
อ่า
อยากได้นะถูกรางวัลได้โอ้ยได้ดีเอา
ค่ะ
เออเออนี่โลภ
ใหม่ๆก็ไปโลภโกรธก็คือคือหลงก็คือเหมือนกับสิ่งที่ตัวเองคิดว่าใช่ได้หรืออะไรพวกนี้นะฮะก็หลงก็ไป
ค่ะ ค่ะ
กับสิ่งที่เขา
รางวัล
รางวัลนะครับแล้วก็ความโกรธหรือความเขาเรียกความรัก
อ่า กรุ๊ปเออ
นะความรักก็คือจะถูก ตรวจสอบ
เออ
นะครับหรือลูกหลานมีครั้งสุดท้ายมีประเภทลูกหลานถูกลักพาตัวไปแล้วพวกนี้นะฮะจะต้อง
ค่ะ
คือรักลูกรักหลาน
ทั้งโกรธแล้วก็รักผสมกัน
ครับ
โลภโลภด้วย
โลภด้วย
ลบด้วยครับ
โลภ
เพราะนั้นเสร็จ
เสร็จคือมนุษย์มันมีอยู่ 3-4 อย่างเนี่ยนะครับ
อ่า
ไปเข้าติดกับดักเนี่ยก็จะเข้าไปสู่เป็นเหยื่อของกลุ่มคนพวกนี้ครับ
แม้แต่มีอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้การความไม่รู้อะทุกวันนี้ก็ยังมีถึงแม้จะเป็นส่วนน้อยก็ตาม
ก็จริงๆ จริงๆมีไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่า มีบางรายเนี่ยเป็นผู้มีความรู้นะฮะผมถามท่านครับท่านหายไปไหนครับ2
ค่ะ ค่ะ
ปีเนี่ยผมพูดเรื่องนี้กับหลายหน่วยงานหนังสือพิมพ์ก็มีหน้าตาผมนี่มีเยอะแยะเลย
เออ
ค่ะ
นะครับผมก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้เคยได้อ่านหนังสือพิมพ์
อ่า
ไม่ค่อยดูข่าว
นะครับไม่ค่อยดูข่าวนะครับไม่ได้พูดคุยเข้าวัดครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่แหละ
เข้าวัดออกจากวัดมาปั๊บเสร็จเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
คือวัดไม่ได้สื่อสารเรื่องเทคโนโลยีไม่ได้สื่อสารเรื่องความรู้พวกนี้
อ่า
ค่ะ
นะไม่ได้สื่อสารเรื่องภัย
ต่อเมื่อกี้นี้ผมไปสะดุดท่านต่อเลยว่าเขามีอุปกรณ์มีใช้นู่นนี่ต่อเลยครับ
ครับก็ตอนนี้คนร้ายเนี่ยเขาวิธีการก็คือจะมีแบ่งเป็น2แผ่นดินนะครับคนร้ายกลุ่มหนึ่งที่ลักษณะพวกนี้มันเดี๋ยวนี้มันใหญ่นะครับมันทำเป็นไฟฉาย
ทำไมต้องข้ามประเทศอะคะ
คือการที่ข้ามประเทศคือการตัดชัดเอาคือการติดตามข้ามของการโอนเงินหรือการขนเงินหรือการที่จะ ดำเนินการกับกลุ่มพวกที่เป็น call center
ค่ะ
เพราะกลุ่ม call center เนี่ยอยู่อีกประเทศหนึ่งเนี่ยการสืบสวนหรือการติดต่อประสานงานเนี่ยมันจะยากกว่านะครับมันจะ
อ๋อมันยากกว่าเหรอ อ๋
อ๋อ
ยากกว่า
อ
แล้ววิธีการใช้เนี่ยเขาศาสตร์วันหนึ่งเนี่ยเขาจะศาสตร์เบอร์หมื่นเบอร์เนี่ย คือเครื่องเนี่ยมันหมุนเร็วมาก
อ๋อ
ท่านผู้การวันหนึงเป็นหมื่นเลยเหรอคะ
หมื่นเป็นหมื่นเบอร์นะเขามันเรียงเบอร์เลยที่เราตรวจสอบได้เราจับได้ในประเทศเราเนี่ยจะมีเลยมันหมุนไล่หนึ่งถึง100ไปเรื่อยๆเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อ๋อพอสาดไปปึ๊กโดน
ติดใครคนหนึ่งที่ดิวเนี่ยวันหนึ่งสาดไปหมื่นเบอร์เนี่ย เนี่ยแล้วติดสักพันเบอร์พันเบอร์ได้ดิวสัก100 คน100 คนตกมาเหยื่อ10 คน10 คนเนี่ยคนละวงละแสน
วงเงินตั้งเท่าไหร่อืม
วงละแสนก็ได้ล้านแหละ
โอ้ โอ
นะครับ
ค่ะ
ไอ้นี่คือสิ่งที่พวกเนี้ยทำเป็นแฟรนไชส์นะฮะมีการขาย
้
แฟรนไชส์ด้วยเหรอคะ
dialog เป็น มันเกิดมา2 ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยคือกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่ม
โอ้
และกลุ่มนายทุนเนี่ยที่เป็นกลุ่มชาวต่างชาตินะครับซึ่งเข้ามา
ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นประเทศไหน
ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ดังๆก็คือประเทศไต้หวัน
ค่ะไต้หวันกับจีนเนาะที่ได้ยินอืม
นะครับได้แต่ว่าจีนครับที่เข้ามาทำธุรกิจพวกนี้
ค่ะ
เอาละทีนี้ในประเทศไทยกระบวนการที่มันเป็นที่ทางตำรวจสืบสวนสอบสวนเนี่ย
สิ่งที่ ของประเทศไทยเนี่ยนะครับเราก็สืบสวนพบว่ากลุ่มที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
จ้างคนไทย
นะ
บินเลยขึ้นเครื่องขึ้นตั๋วเลยมีฝ่าย จัด organize ไปหาคนเลยขึ้นเครื่องไปเป็น เขาเรียกเป็น call center ฝั่งนู้นขึ้นไปก็มีคนรับคนฝั่งนู้นก็รับไปนั่งเช่าบ้านอยู่ตามอพาร์ตเมนต์แล้วก็มีตู้โทรศัพท์มีโทรศัพท์เต็มไปหมดส่วนฝั่งประเทศไทยก็จะมีหน้าม้ามีคนจีนข้ามมานะครับก็จะมาเปิดบัญชีไปหลอกคนใน ในต่างจังหวัดบ้างตาสีตาสายายเมียมาเอ้ามาเปิดบัญชีมาเดี๋ยวจะมีเงินไอ้นู่นกับนี่เข้ามานะเอาบัญชีมาเสร็จแล้วก็ขอยึดสมุดบัญชี
อื ม ค่ะ
ขอบัตร ATM บางบัตร ATM เนี่ยบางทีตาสีตาสานี่บางทีก็รู้กลุ่มพวกนี้บางคนก็รู้นะว่าเฮ้ยขายสมุดบัญชีหรือบัญชีให้กับกลุ่มพวกนี้เป็นแก๊งนะครับแต่ก็อ้างว่าตัวเองไม่รู้ไม่อะไรเนี่ยนะครับแต่โดยก็500
ค่ะ ค่ะ
1,000 2,000บ้างนะเขาก็หอบบัญชีไปเลย
ค่ะ อืม
อ๋อ
ใส่ติดไปก็มีจะเลขมีเลขบัญชี10ตัวนะครับเวลาเขาจะหลอกตูมปั๊บวันนี้จะใช้เบอร์10เบอร์คือ 10บัญชีนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหท่านผู้การเล่ากำลังสนุกเลยน้องณัชชาลี
ครับ
แต่ต้องขอขั้นจังหวะขั้นเวลาให้คุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านไปเข้าห้องน้ำก่อนสักพักนึงนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้การบอกไว้แล้วว่าวิธีการของแก๊ง call center แก๊งนี้เนี่ยศาสตร์ไปเลยติดต่อวันหนึ่งนี่เป็นหมื่นเบอร์นะคะแต่ว่าคำถามมีอยู่เหมือนกันบอกว่าเอ๊ะแล้วนะวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราไม่ทันสมัยหรอในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่า ICT ทำไมดำเนินการจับกุมไม่ได้แล้วโทษในความผิดเนี่ยมันเบานักหรอแก๊ง
เออ
call center ถึงมีมากขึ้นทุกวันทุกวันพักสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมามีคำตอบค่ะ
เอาได้ครับได้ครับเรื่องโทรศัพท์บ้านก็เรื่องไป ขู่ว่าลูกถูกกักตัวลูกอะไรครับ ก็มี
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของตีกลองร้องทุกข์แล้วนะคะคุณผู้ชมทางบ้านเข้าห้องน้ำกันเสร็จแล้วมาฟังกันต่อกับท่านผู้การค่ะที่เมื่อสักครู่นี้เราค้างไว้สำหรับประเด็นที่พูดคุยกัน
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แต่ผมว่าเราไปดูคลิปก่อนไหม
คลิปจะไปดูเลยเหรอคะอาจารย์
เออ ไปดูเลยผมว่าคนร้ายเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้การเนี่ยได้รับรู้ไปด้วยกับเราดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ค่ะเอาแบบนี้แล้วกันคือคลิปที่ทางทีมงานเตรียมมาเนี่ยประมาณ1นาทีนะคะท่านผู้การเดี๋ยวเราฟังไปพร้อมๆกันเนื่องจากว่ามีแก๊ง
เออ ครับ
call center เนี่ยโทรไปหาคนที่เกือบจะโชคร้ายละแต่ยังดีค่ะคนที่รับโทรศัพท์เนี่ยมีสติฟังไปฟังมารู้ละว่าตัวเองโดนหลอกบทสนทนาที่ว่านี้เป็นยังไงไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
อ่ะ
โทรมันจริงๆอ่ะอยากให้ออกรายการทีวีเลยนะถ้าตอนนี้นะ ก็คงได้ออกกันแหละเพราะว่าบันทึกเสียงไว้แล้วคงน่าจะต้องได้ออก
อือฮึ
อืม
ครับ
คุณ
อันนี้ก็ต้องได้ออกอยู่แล้วเพราะว่าถ้าหากคุณเข้าไปหาผมไปเจอผม
อืมอืม
คุณก็ต้องได้เอาไปออกข่าวอยู่แล้ว
โอเคโอ
จะได้ออกข่าวคู่กับผมด้วยคุณ
เพราะว่าผมดูแล้ว
ว่าใครถูกใครผิด
เออมันเบอ
ถ้าตอนนี้คุณก็กล่าวหาผมอยู่
อืม เพราะว่าผมก็งงอยู่ว่ายังไงเพราะว่าผมเนี่ย ปกติไงเป็นคนสุจริตอยู่แล้วไงสุจริตชนอยู่แล้วทำไมถึงเอ๊ะมีเรื่องแบบนี้ได้ยังไงอะครับอืม
คุณฟังผมดีๆนะครับ
อ่าอ่าอ่าได้ครับ
ให้คุณคิดดูดีๆนะครับว่าขนาดตำรวจยังไม่มีปัญญาทำอะไรผมได้นะครับไอ้ มึงฟังกูดีๆนะ
อ่า
ขนาดตำรวจยังไม่มีปัญญาทำอะไรกูได้
เออเออเออ
มึงคิดดูอย่างนั้นแหละแล้วมึงจะมาทำภาษาอะไรแค่นี้มึงจะทำกูได้หรือไง
เออ เออ <laughs> โอ้ยไอ้โง่ไอ้กูจับมึงได้เว้ย
สะใจครับสะใจ
ว่าท่านผู้การขนาดตำรวจยังไม่มีปัญญาทำอะไรเขาได้เลย
ทำอะไรครับทำทุกวันนี้แหละครับเนี่ยกำลังจะทำและทำอยู่ทุกวันนี้นะครับบอกเลยว่าไอ้คนที่พูดเนี่ยมันก็ได้ถูกจับแล้วเดี๋ยว
ฟังแล้วรู้สึกยังไง ค่ะ
เออ
ค่ะ
จะข้ามประเทศไปจับให้ได้เลย
จริงเหรอผู้การ
นะฮะ
หยามมากนะ
ผมเพิ่งกลับจากจีนนะเนี่ยจีนเขาก็ให้ความร่วมมือนะครับ
เหรอ
ค่ะ
แล้วก็ผมไปพูดเรื่องนี้กับที่จีนบอกว่าเก็บมาให้หมดคนไทยที่หลบหนีเข้าไปที่ซ่อนอยู่เนี่ยคนนี้เป็นคนไทยแต่เป็นคน พื้นบ้านหน่อยพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะ
อ๋อเมื่อกี้
อ๋อ
คือสำเนียงเป็นสำเนียงคนเอาพูดง่ายๆคนบ้านนอกอ่ะแต่อยากไปทำงาน
จับสำเนียงได้เลย อ่า
ผู้การรู้ตัวแล้ว
ก็พวกนี้มีเป้าหมายอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่เป็นสุขเห็นไหมอาจารย์บอกไว้แล้วอย่าคิดว่าจะอยู่อย่างเป็นสุข
เอาละ
ค่ะ
ต่อหน่อยต่อเรื่องเมื่อกี้นี้ตำรวจเราเก่งหรือไม่เก่งตามได้ไล่ทันไหม
คือขบวนการของการสืบสวนเนี่ยเราเองกับปปงนะฮะตำรวจทั้งประเทศเนี่ยให้ความสนใจเรื่องนี้นะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
อย่างยิ่งแล้วก็ เชื่อว่าเป็นทุกข์ของบรรดาราษฎรนะครับขณะนี้มันก้าวล้ำไปถึงโทรศัพท์ภายในบ้านด้วยนะฮะไม่ใช่โทรศัพท์มือถือซึ่งมันโทรมาด้วยระบบ
ใช่ค่ะ
VoIP เนี่ยมันจะสร้างเบอร์ปลอมขึ้นมานะเบอร์ปลอมเนี่ยเป็นเบอร์ที่ โทรกลับไปเนี่ยก็ไม่ใช่แต่มันบอกว่าเบอร์เนี่ยเป็นเบอร์ที่ ของปปงของ DSI ของ หน่วยงานราชการหรือแม้กระทั่งของแบงก์ซึ่ง
มีวิธีสังเกตไหมคะว่าเบอร์แบบไหนเป็นเบอร์ปลอมอะ
ก็โทรกลับไปมันไม่ติดแน่นอน
เออ
อ๋อคือแค่โทรกลับไปมันไม่ติด
นะฮะ มันเป็นเบอร์ถูกสร้างขึ้นมา
เอาท่านผู้การแต่มีบางเบอร์คือโทรกลับไปแล้วมัน
อ๋อ
ก็
ติดอ่ะ
บางเบอร์มันโทรกลับไปแต่ไม่มีตัวคนนั้นอยู่นะ
ค่ะ
อืม
ครับคือเป็นเบอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับประเด็นอันนี้อันหนึ่งแล้วก็ประเด็นอีกอันหนึ่งคือ
ค่ะ
แต่ก่อนก็เป็นเบอร์อนโนนนะครับหรือเบอร์มือถือที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้คนเชื่อว่ามีแหล่งแต่จริงๆแล้วไม่มีอ่ะคือมันเป็นถูกเป็นระบบคอมพิวเตอร์มันสร้างขึ้นมานะครับแล้วมันก็ทำให้เราเชื่อในเรื่องแบบนี้แต่นี้ตรงนี้มันก็เดี๋ยวนี้มันลามเข้าไปถึงโทรศัพท์ในบ้านไปหลอก
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
คนแก่นะฮะ
อ๋อ
คุณป้าคุณตาคุณยายที่อยู่บ้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
หลอกเพื่อให้ตกใจอย่างที่ผมว่าเนี่ยครับว่าลูกชายถูกกักขังถูกตัวทำเสียง
อืม
ช่วยอีด้วยช่วยอ๋อด้วยครับผมอยากนั้นก็ปิดโทรศัพท์แล้วบอกเนี่ยระวังจะถูกขู่ จะถูกเอาตัวไปแล้วนะเอาสมบัติมาเอาเงินเอาทองไปตู้โทรศัพท์ไปที่ตู้กด
อ๋อ ค่ะ
ATM เลย
ATM อืม
อ่า
นะครับแล้วต้องโอนเงินมาจำนวนเท่านี้นะอันนี้เกิดขึ้นขณะนี้กำลังลามเข้ามาแล้วก็คุณตาคุณยายเนี่ยมักจะสงสาร
ค่ะ ค่ะ
ไม่เข้าใจแล้วก็ผมเคยเขียนไว้ในหนังสือนะครับว่าต้องช่วยกันดำรงการติดต่อกับลูกหลานที่
อ๋อ
ค่ะ
อยู่ใน ระบบปิดคือโรงเรียนปิดบ้างหรือไปโรงเรียนหรือไป มหาวิทยาลัยหรือไปสถานที่ใดแต่ต้อง
จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของเขา
แล้วก็มีระบบการตรวจสอบระหว่างข้างเคียงกับเพื่อนที่ไปด้วยหรือคุณครูหรืออาจารย์เนี่ยจะได้ป้องกันการความรักที่คุณตาคุณยาย
ค่ะ
อันนี้อันที่กำลังลามนะครับแต่นี่กลับมากลุ่มพวกนี้มันก็ทำงาน2ประเทศนะครับและกลุ่มที่เป็นหน้าม้าที่เข้ามาในเมืองไทยก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการเปิดบัญชีเสร็จก็มีหน้าม้าคอยกดเงินแต่ก่อนเนี่ยเงินถูกหลอกเนี่ยได้10บัญชีก็คือเนี่ยในการสนทนาเนี่ยก็จะหลอกจนให้มีการไปตู้
ครับ
ATM
ค่ะ
ผมเคยบอกว่าเวลาโทรศัพท์เนี่ยอย่ากดตู้ ATM
เพราะ
เพราะว่ามันจะถูก control โดยโทรศัพท์